ทุกคนฟังให้ดีนะ คลิปนี้เนี่ยเสียงมันไม่ค่อยชัดเพราะว่าเอฟเฟกต์แล้วก็ลำโพงผมปิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องเร่งความเร็วนะครับ เสียงมันจะได้ได้ยินชัดนะครับ ตรงไหนไม่ได้ยินเนี่ยขออภัยด้วยนะ โอเคคุณผู้ชมขอให้รับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ
ดูแม่งไปโน่น กิ้ง
อ่านคลิปเมื่อไหร่ที่พูดกันจังเลยเนาะ
จมน้ำ ดูบ้างมันจะเรียกบ้าง
เงียบอย่าให้อัดคลิป
รถไปไปโน่น
ไม่ต้องพูดเงียบ จะอัดคลิป
อ๋อ ไป
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพกันด้วยนะครับผม
กิ้งลงไปนะมันลึกนะ
หาเนาะหาเนาะนี่กูเปิดคลิปอยู่เนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ที่อยู่กับผม
เออ
Veeme ที วี แล้วจะเออทำไมล่ะวันนี้นะครับเรามาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าคิวเรนนั่นเองนะฮะเซต
อ๋อ
item ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
เก่งมาก
เออถ้ามีเสียงแทรกขออภัยด้วยนะครับ อะไรเลยว่าหลังนี้เนี่ย
อะไร
ต้องเลือกที่อัดผิดที่แล้วพักเนี่ย
เก่งมาก
โอเคผู้ชมนี่คือเส้นนะฮะเราจะเอาเป็นอันนี้อยู่แล้วนะอันนี้เราใช้เป็นอันนี้อยู่แล้วส่วนรองเท้าเราจะใช้เป็น
โอ้โห
รองเท้าที่มีชื่อว่าอ่าเฮียไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ
โอ้ รองเท้าวิเศษอ่ะ นี่มันมองง่าย
เกิดอะไรขึ้นครับบนโลกวันนี้เราใช้เป็นรองเท้าวิ่งเร็วนั่นเองนะฮะแล้วก็คีแล้วก็ใช้เป็นชิ้นนี้นะฮะ
ไม่กล้าถามดู
อัตราคีเราไม่จำเป็นต้องออกนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันคีหนักอยู่แล้ว เราออกเป็นดาบ
หาขี้เหรอ
คริคริติคอลเออ
อ๋อ ป๋าขี้หนัก
แล้วก็เป็นอะไรนี่ วันนี้วันนี้เฮียกูก็อ่านไม่ออกแล้วก็เป็นดาบจากเกาะฟ้านะครับ Broken Spear แล้วก็เป็นเกาะเกิด
ไปไปตัดเสียงเพลงออกไป
เกาะเกิดนี่ออกเป็นอันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะออกเป็นอ่าดาบไฟก็ได้นะฮะ นั่นเองนะ แล้วก
นะ
็
นั่นนี่ด้วย
นั่นเองนั่นเองนั่นเอง
ฟังว่านั่น
ส่วนพลังแฝงนะครับเราจะใช้เป็นเซตนี้นะฮะเพราะว่าช่วงนี้คิวเลนเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าถ้า carry เนี่ยมันเดินคู่กับแทงเมื่อไหร่เนี่ยเคอ่าคิวเลนจะค่อนข้างจะเล่นยากเลยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณยังแรงไม่พอ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันดีกว่านะอะไรคุณผู้ชมครับท่านี้นะครับอ่ะกูเป็นเฮียอะไรกูเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราจะได้เจอกับคิวเลนอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โคตรซวยเลยนะฮะ
ถ้ามันเล่นโหดนะครับ
ก็ถ้าถ้ามาเล่นโหดนะครับคิวเลนแล้วก็หมองไปเลยนะ แต่ว่าใครจะยอมให้มันโหดกันถูกไหม
คุณผู้ชม นั่นครับไอ้เหี้ยโมตอสมาหากูแล้วแล้วทีมมึงคิดจะไม่มีใครมาช่วยกูหน่อยเหรอ แล้วมึงก็แอบเนียนอยู่ในป่าเนาะไอ้เหี้ยคุย แล้วมึงจะลากมันมาทำเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ยน้ำตากูจะไหลเจอทีมแบบนี้
ทีมเราโคตรโหดเลยครับพี่น้อง
ตัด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 ตีตูดตีตูด ใครเอาไอ้ตุ๋ยตูดเข้ามาในเกมวะเนี่ยไอ้เหี้ย อะปิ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 อะปิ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 
ก็มึงจุงไงเฮ้ย
มึงอย่ามาพูดเพลงอันนั้นในคลิปกูวะ แต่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 ตีตูด
จีใจจีใจยูยี
โอ้ยคิวเลนคิวเลนมาว่ะ
อะไรใหญ่
ดีกว่าอ่ะมึงพูดหน่อย
อ้าว
ดีกว่า
อ้าว ว่าไงจ๊ะยอนสวัสดีจ้า อ้าวว่าไงนี่ ว่าไงแพนด้า เพนด้า
ถ้ามีเสียงถ้ามีเสียงอะไรนะ
แมปเพนด้า แล้วถ้ามีเสียงนะครับอ่าถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะฮะ ขออภัยอย่างเล็กน้อยนะ
เสียง
อะไรทำเหี้ยอะไรอ่าพอเราได้ของชิ้นที่สองครับให้เราออกรองเท้าต่อเลยนะเริ่มคิวเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็
ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบไร้สาระนะไว้ดูเล่นนะใครที่ว่างๆก็มาหาดูคลิปที่ไร้สาระขนาดนี้ได้แล้วก็มีช่องรับช่อง
ใช่นั่นแหละ <laughs> ไม่ฮาเลยคลิปนี้
ทีนี้เราจริงจังครับ
ตีตูดแล้วมึงจะเอามันออกมาทำเหี้ยอะไรล่ะ เออ จะไม่ออกไปช่วยมันนะ
ทำไมเหรอครับ
นี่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  นี่ไงของจริงเนี่ยอย่างเงี้ย ดูเหมือนว่ากูกำลังจะตายเอาไหมอะ ไอ้หน้าหี โอ้มันข่าวอะไรยังไงวะคุณผู้ชม
มันก็ปลูก
มา หนาเนี่ย เทคนิคของคิวเลนก็คือตอนที่เราจะฆ่าใครสักคนหนึ่งนะให้เรากด ultimate ไว้นะรู้สึก ultimate มันจะบวกอัตรา critical นะฮะให้มันแรงมากมากกว่าเดิมนะ
อัลติเมท
ใช่ไหม
อัลติเมทของ
อาวียังดังอยู่นะคุณ
ดัง
ดังดัง
ดังเพราะว่ามันมีพลุไงไม่ได้ดัง
กู คิวเลนหลายคนก็ยังสงสัยนะว่ามันเล่นยังไงนะ
ดังดู
คิวเลนเนี่ยเป็นตัวที่ละครที่ค่อนข้างจะเล่นยากอย่างหนึ่งก็คือถ้า carry เนี่ยเห็นไหมถ้า carry มันติดกับแทงเมื่อไหร่จะเป็นตัวที่เล่นยากมากนะสำหรับคิวเลนถามว่าตัวมันเล่นยากไหมตัวไม่ไม่ยากครับแต่ว่าต้องอาศัยทักษะในการเล่นอ่า สาย assassin สูงนะเพราะว่าต้องเป็นตัวที่มือค่อนข้างไวนะถ้าเป็นคนมือช้าๆอย่างผมเนี่ยเรียกได้ว่ายับอ่ะ มันมันไม่ใช่คิวยับนะแม่แพ้ยับดี
ไอ้
ไอ้
นี่อันนี้
คลิปนี้จะมีการตัดต่อที่น้อยมากๆเลยถามว่าทำไมเพราะว่ากูขี้เกียจนะดูคลิปล่าสุดที่กูลงไปสิ อืมนั่นแหละนะมันคลิปที่กูโคตรขี้เกียจเลยอ่าฝั่งนู้นสิกูจะออกไปตีเร็วนะกูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะตีเร็วทำเหี้ยอะไร โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยอ้าวอ้าวกูกวนตีหนีบ้าง ว่ายังไงเอาไอ้เหี้ยว่ามั่วไปไงเนี่ยอ้าวเอาเอาตายเรียบครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเออติดติด skill stun เย็ดแม่
วันศุกร์วันศุกร์
อืมแม่เกือบแล้วคุณผู้ชมคิวเลนคิวเลน เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะบอกยังเลย เรียบร้อยครับ
จะให้จะตาย
ผมก็ไม่รู้กันนะว่าการแก้ทางคิวเลนฝั่งตรงข้ามไม่ต้องแก้ยังไงนะ ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นคิวเลนนักนะแต่ว่าเห็นว่าเออมันน่าเล่นเลยเราไม่ได้เล่นนานเลยก็เลยเอามาเล่นเล่นไปสองตานะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามาอัดคลิปเลยนะเป็นพวกสดนะชอบสด แล้วคิวเลนของมันคิวไปสามแล้วนะ คิวเลนอยู่คนเดียวเหงาไหมน้อง อ้าวเหี้ยไม่ถึง อ้าวอ้าวอ้าวว่าไงนี่นั่นแหละสวยตีตูดครับเราต้องตีตูดนะถ้าถ้าตีข้างหน้าเนี่ยที่เขาจะขึ้นยากมากนะไม่ขึ้นยากดิขึ้นน้อยมากนะ ยังยังไม่รู้ไม่รู้ตีไม่ได้ตีไม่ได้เป็นอมตะงูแต่ว่าไม่ไม่ไม่อยากแค่นี้อ่ะกูเจ็บ อ้าวอ้าวอ้าวปั๊บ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 เข้าให้ตายอีกหนึ่งครับไอ้สัตว์ไอ้โดนแอซิดเจ็บแม่ ย้อนย้อน
ว่าไงจ๊ะยานจ๋า แต่แต่แต่ คิวเลนได้แล้วเนี่ย แต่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 นั่นแหละได้อีกหนึ่งคิวครับ ulti ไปแล้วฮะเอาบัฟฟ้าต่อ จริงๆแล้วคิวเลนเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะเพราะว่าเป็นตัวที่ เฮ้ยมันพูดไปหลายทีเลยนะ มันมันต้องสงสัยว่าเออทำไมพี่พี่ก็เล่นเป็นทำไมพี่เล่นโอ้ยไอ้เหี้ยพูดเหี้ยแล้วก็ลืมอ่ะ ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับว่าคีเนี่ยที่เราจะทำกับคลิปป่าได้เนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะนั่นคือสูงสุดแล้วนะคีแดงของมันจะทำกับคลิปป่าได้และทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นดราก้อนหรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะฮะจะทำ damage ได้สูงสุดแค่ พันห้าร้อย นะครับแต่ว่าระดับตัวละครเนี่ยเท่าไหร่ก็ว่าไปตัวนี้เป็นตัวที่มีอัตราคีสูงสุดในเกมแล้วนะครับผมแล้วก็อ่า skill ไม่ได้ skill ดีของอย่างอ่าบวกอัตรา critical เนี่ยเราเราไม่ได้ต้องออกครับเพราะว่าตัวนี้มันอัตราคีมันสูงอยู่แล้วมึงจะดึงกันเหี้ยอะไรล่ะ สำหรับตัวนี้เป็นตัวที่เคลียร์ dark ค่อนข้างเร็วนะเพราะว่า dark เนี่ยมันยืนเฉยๆไงเราสามารถที่จะไปตีแบบด้านหลังมาได้เลยนะครับตัวนี้ต้องตีตูดเท่านั้นนะบอกอ่าไม่ได้บอกย้ำอีกหนึ่งทีนะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะต้องตีตูดตีตูดใช่ตีตูดแม่งเอาเอาเกเข้ามาในสัตว์ เรียบร้อยครับหายครับ ฟ้ามันน่าจะหายด้วยหรือเปล่าใช่ครับฟ้ามันมันเอาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเรายังไงโอเคเราจะไปฟาร์มมังกรกันนะฟาร์มมังกรหรือว่าจะฟาร์มซูก้าก่อนดี ไปแล้ว ไปแล้วฮะไปแล้วฮะจังหวะนี้เรียบร้อยกดแล้วนะกดแล้วนะคิวเลน ย้อนครับเราจะเอาย้อนกันนะเฮ้ยที่มันอยู่กับตัวเลนทำไงวะ ตัดบัฟไปแล้วกันเฮ้ยมันอยู่ คิวเลนอุ้ยคิวเลนไปจ้าไปจ้า หายตัวหายตัว คิวเลนใครวะ ตรงนี้ถ้าของเขาวิ่งเร็วมาผมว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากนะเพราะว่า ulti มันจะบวกความเร็วที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะต้องวิ่งเร็วด้วยเพราะว่าตอนเราใช้ ulti เนี่ย ว่าไงไอ้เหี้ยตีไม่เข้าเลย สู้ยากนะฮะตัวนี้เวลาสู้กับแทงตัวที่สู้ยากเพราะว่าตัวมันนี่แบบอืมนะ damage สูงก็จริงแต่ว่า skill แม่งแทบจะไม่ติดให้เลยอืมนะเจอแทงนี่ต้องมีเกาะนะไม่มีเกาะนี่เหมือนมึงตายไปแล้วมึงมีเกาะเจอตัวก็แพ้นะฮะถ้าไม่ใช่ตัวที่มันแบบเป็นแทงที่ อ่ามี damage นักหนานะ อย่างเช่นโตโร่เนี่ยเจอกับโตโร่ก็อาจจะไม่ไหวก็ได้นะ เมื่อกี้ไม่สงสัยว่าทำไมจู่ๆก็หน้าจอสะบัดไปอย่างนั้นนะเช็คหน้าจอนะ โอเค carry รู้สึกว่าจะไม่เดินติดติดกับแทงนะเพราะฉะนั้นเราสามารถเอา carry ได้เลยนะ หาตัว carry ก็พยายามเอา carry สักนิดนึง กูรู้กูรู้ไม่ต้องมาเลย การสู้คิวเลนก็ค่อนข้างง่ายนะแค่เรายืนอยู่อย่างนี้ก็คิวเลนทำเหี้ยไม่ได้แล้วนะ อะไรอะไรมึงคิวเลนอะไรมึง อะไรอะไร ตัดตัดตัดดูวับครับตัดดูวับ คิวไปแปดครับผู้ชม ไปแล้วนะครับจังหวะนี้ยังไงครับไอสัตว์ไอ้แหลกไปแล้ว เอาแพนด้าทีนึงครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วหายตัว ตีมังกรครับ พยายามแวะไปตีข้างหลังมันนะในช่วงเวลาให้มันคำรามหรือว่าอะไรเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าเก็บแต้มเลยนะ เดี๋ยวของเต็มเต็มเต็ม ช่วงนี้ลิ้นพันนะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องสนใจนะถ้าของเต็มเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการไปตีคองกันนะโอเค นี่เดี๋ยวเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะไปตีคองกันเฮ้ยเฮ้ยคิวเลน คิวเลนคิวเลนทุกแพ้ไม่ได้ใช่ไหม เอ็นเลยเปล่าเพื่อนเอ็นเอ็นเลยเปล่าตายอีกหนึ่งครับ นี่เราคิวถึงสิบตัวเลยนะ คิวเลน นี่แพนด้าแพนด้าแพนด้าเป็นไรแพนด้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า กำไรแล้วกำไรแล้ว เออเบียร์มันต้องกูใช่ไหมเรียกเรียกว่า stack ปลาผมเนี่ยเก็บไม่ครบเลยนะเนี่ย ก็ kill ไปแล้วครับสิบเอ็ด kill ตายไปสองนะ ตอนนี้ถ้าเรามีแบบโอ้เห็นไหมไอ้ตอนนี้มัน buff ใหม่แล้วเหรอ ว่ายังไง ตัดตัดตัดเขาให้ครับนั่นแหละครับให้คิวเข้าไปหน่อย ดีใช่ทำไมตัวตัวเดินช้าจังวะโอเคคิวเดินเร็วเรามาแล้วนะ ตอนนี้เราก็แค่รอนะครับรอตัวหลุดก็จะได้ฆ่าและเชือดไปให้หมด โอเค stack ปลาเราครบแล้วไม่รู้ตอนไหนนะ มันก็ยืนรอแถวนี้นี่แหละ ย้อนได้ไงวะ ย้อนว่ายังไงย้อนว่ายังไง โอ้ตัวไปไม่กี่ดอกร่วงเลย ไม่ทัน ออกเถอะออกเถอะหนีเถอะหนีเถอะ หนีเถอะจริงๆหนีเถอะ ถอยถอย เฮ้ยเดี๋ยวตายหมดกันหรอกนั่นนั่นนั่นแล้วเอาแล้วคิวเลนมาแล้วนะ ตีมาแล้วคิวเลน หายหมด หายหมด แรงมาก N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  เลย N อะไรอะไรพวกนี้ไม่เห็นได้เรื่องเลย เอาไหมล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย โอ้ อาโล ชนะนะครับคุณผู้ชม แหลกแหลกแหลกเครื่องจะระเบิดวันไหนวะ
ดูสิว่าใครจะมีพีจู่ๆน้องชายกูก็เงียบเฉยเลยเป็นไรมากไหมเพื่อน วันดีตีป้อมเอ้ยผู้ชมใครชื่อวันดีวะใครชื่อวันดีนี่ไปตีป้อมไม่ดีนะป้อมใช่ลุงป้อมเปล่าวะ
เรียบร้อยครับเรา เอ็ม วี พี นะ มาดู damage กันดีกว่านะครับสร้างความเสียหายแล้วก็รับ damage นะของที่เราได้ก็รู้สึกว่าจะเต็มนะมาเรามาดูรายละเอียดข้อมูลกันดีกว่านะครับสำหรับเซตของที่เราออกมาแล้วก็คือนี่อยู่นี่อยู่ที่ฝีมือโค้ชด้วยครับ kill สิบสี่ตายสอง assist แปดส่วนการเงินอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ โอเคส่วนเซตของเต็มรายละเอียดสร้างความเสียหายต่อฮีโร่ไปโอ้โหเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสองเกือบพันแล้วความเสียหายนะฮะอยู่ที่อ่าห้าหมื่นสี่นะฮะ teamfight ยี่สิบสองนั่นเองนะส่วนฝั่งนู้นก็นั่นแหละช่างผมแม่งแล้วก็คุณผู้ชมใครชอบใครชอบเอาเข้าไปใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมไว้เจอกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า